แกล้งผมแน่ๆเลยนะ
ลุงครับลุงมาเบิ้ลน้ำให้กินหน่อยครับ
ลุงลงไม่ได้ถ้าลุงลงได้ลุงลงไปแล้ว ขอสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆเพื่อนๆมาในสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ที่ผมเคยมานอนกับเด่นแล้วก็เจอ เด็กๆนะครับ เด็กเนี่ยมันเดินไปเดินมานะครับ แล้วขาเนี่ยมัน ไปติดกับต้นไม้ได้ยังไงผมก็ไม่ทราบนะทุกคน วันนี้ ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ทุกคนก็อาจจะจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานอน พิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่า มันยังมีอยู่ในบริเวณนี้หรือเปล่านะทุกคน ก็โอเคครับทุกคน ก็ภาพบรรยากาศ ในยามหน้าหนาวเนี่ย สบายมากนะทุกคน คือบางทีมันก็สบายเกินนะครับ ช่วงนี้นอนในป่าก็ค่อนข้างที่จะทรมานนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเรานอนอยู่ บนต้นไม้เนี่ย มันยากลำบากนะครับ ที่เรา จะทำให้ร่างกายเราอุ่นนะทุกคน ยิ่งนอนบนเปลที่เปลอย่างเงี้ยเนี่ย บอกได้นะว่าเย็นมากๆเลยนะครับ ภาพบรรยากาศเนี่ย มันก็ดูด้วยสายตามันก็สวยงามเลยนะครับ แต่ว่า มันบานเพราะใบไม้นะครับ เวลาเก็บภาพบรรยากาศในกล้องมันก็จะไม่ค่อยสวยนะทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันตอน อีกสักพักใหญ่ๆดีกว่านะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังจะต้มน้ำกินกาแฟนะครับ ก็ไม่มีแก๊ส ที่พกพานะ ผมก็เลย ใช้ยางไม้นี่แหละทุกคน มันก็หาได้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีใหม่ลองดูนะครับ ว่าทุกคน ผมได้เจาะรูด้านข้างเนี่ยออกมานะครับ เพื่อเป็น ไอ มันเหมือนมัน ที่ระบาย ออกนะทุกคน มันเป็นรูระบายนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมต้องเอาไม้มาวางไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันมีช่องระบายออกมานะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นมันดับครับทุกคน แต่ก็นี่ก็จะลองใช้วิธีใหม่นะครับ เดี๋ยว ลองตั้งดูว่ามันจะดับอีกหรือเปล่านะครับ ก็ยางไม้เนี่ยใช้ ไปไม่ค่อยเยอะนะทุกคน ก็ น้ำแก้วหนึ่งก็ไม่มากอะไรนะทุกคน ก็น่าจะเดือกอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอต้มน้ำก่อนนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ตั้งน้ำแล้วนะครับ ผม ไม่รู้ว่าจะหาวิธีอะไรที่มันดีๆนะทุกคน คือช่องระบายนี่มันไม่น่าจะพอนะทุกคน เพราะว่าเวลาผมตั้งเนี่ย ถ้าผมตั้งมิดเลยมันดับนะทุกคน ผมต้องตั้งไปครึ่งเดียวนะครับ เพื่อให้มี ช่องอากาศนะครับ ก็โอเคครับทุกคน ผมว่า เราได้กินแน่นอนนะครับ ครับทุกคนเสียไก่ป่าหลายตัวเลยนะครับ มันเสียงขึ้นไปนู่นตัวหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ เสียงขึ้นไป นู่นตัวนึง ครับทุกคน คือหน้านี่ก็จะเป็น หน้าไก่ป่านะทุกคน ไก่ป่าเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ครับทุกคนตอนที่ผมต้มน้ำกินกาแฟนะครับ ตอนน้ำเดือดแล้วก็กินกาแฟก็ลืมถ่ายให้พี่ๆเพื่อได้ดูนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผม ถ่ายให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ ที่ผม ใช้วิธี ต้มกาแฟด้วยไม้ยางในกระป๋องนะครับ ก็ ใช้ได้ผลนะครับ แต่ว่าอาจจะ ทำไปเยอะๆไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะใช้ยางไม้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมว่านะครับ ถ้าผมไปทำห้างอยู่ฝั่งนู้นมันจะดีนะทุกคน เพราะว่า มันมีไก่ป่าเสียไก่ป่าเนี่ยหลายตัวมากนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ย ผมได้ไปถ่ายให้พี่ๆเพื่อได้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ที่นี่ก็จะเป็นป่าทุ่มนะครับทุกคน ไม่ใช่ ในอดีตก็ มีพวกสัตว์ป่าได้อาศัยเยอะนะครับ แต่ว่า ด้วยยุคสมัยแล้วก็มนุษย์เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ก็ สัตว์ป่าเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันหมดนะครับ แต่ก็น้อยลงกว่าเดิมนะครับ สมัยก่อนเนี่ยคน เข้าป่าในเขตบริเวณแถวนี้ มันต้องมี ความเกะกะนะครับ แม้แต่หมู่บ้านที่เราอยู่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าก็ว่า มันเป็นพื้นที่ที่หนึ่งที่ ชุกชุมด้วยสัตว์ป่าช้างป่านะครับโพเสือนะครับ มันมีเยอะมากๆนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ของเราเนี่ย ถึงไม่ว่าจะเป็น ป่าธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ก็เต็มไปด้วยบ่งนะครับ บ่งจะเยอะมากๆนะครับ ก็มี FC บางคนถามผมมาว่าบ่งคืออะไรนะครับ ป่งเนี่ยมันเป็นดินที่ชนิดที่มันมีสารชนิดหนึ่งนะครับที่ มันจะออกรสชาติเค็มๆนะครับเค็มๆฝาดๆนะครับ มันเป็น ที่ ต้องการสัตว์ป่านะครับ ไม่ว่าสัตว์ป่าชนิดไหนก็ต้องกินนะครับ มันจะกินมากกินน้อยนะครับ แล้วก็พวกสัตว์ป่าเนี่ย ถ้าไม่ถูกรบกวนจากมนุษย์นะครับว่ามันจะมากิน อาหารเนี่ยเป็นเวลานะครับ เก้งเนี่ยส่วนมากก็จะลงมากินลูกไม้หรือว่าป่องเนี่ย ระยะ5 โมงขึ้นไปนะครับ4 โมงกว่า5 โมง6 โมงประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าพวกกวางก็จะมาตอน1 ทุ่ม2 ทุ่มนะครับพวกกวางพวกเหลียวผานะครับ พวกช้างนะครับ กระทิงนะครับ มันจะ ระแวงเป็นพิเศษ นะครับเพราะว่าสัตว์ตัวใหญ่กว่านะครับ เก้งพวกกระเก้งพวกกระจงนะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะกินในระยะเวลา 4 ถึง 6 โมงนะครับ ก็โอเคครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรเราเจอกันตอนมืดๆเลยดีกว่านะครับผม ครับทุกคนตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วนะครับก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ เสียงเงียบกริบเลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเดือนไงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า แต่ว่ายังไม่เต็มดวงนะครับเดือนไงแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไม่เต็มดวงนะครับ ก็ใกล้จะเต็มดวงเต็มทีแล้วนะทุกคน ทุกคน ถ้าอยู่ในป่านะครับก็จะมองเห็น แสงพระจันทร์เนี่ยสะท้อนใบไม้ลงมา ก็ สวยอีกแบบหนึ่งนะทุกคน แต่ก็ น่ากลัวอยู่นะทุกคน นะ
ลุง ลุงผมขอกินน้ำหน่อย
อ้าวเสียงใครเรียกทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอสลับกล้องกันนะครับ